ครับ และทีเนี้ยกลิ่นหอมกลิ่นอโรมากลิ่นเทียนกลิ่นดอกไม้เนี่ยมันช่วยลดอาการหรือว่าลดความเสี่ยงอะไรต่อโรคซึมเศร้าได้ไหมครับผมเนี่ยเคยได้ยินมาบ้างอ่าการบำบัดด้วยกลิ่นแต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดที่ที่อาจารย์วรสิทธิ์กล่าวมาเนี่ยผมเคยได้ยินแต่การบำบัดด้วยเสียงครับซาวโบทีเนี้ยผมเคยได้ยินเรื่องเอ่องานวิจัยของคนคนหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้มีความสามารถในการดมกลิ่นโรคพาร์กินสัน
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Mind and Brain นะครับรายการที่ทำทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสมองและจิตใจนะครับในวันนี้เองก็มีแขกรับเชิญนะครับก็คือท่านอาจารย์ตินโพรักษานะครับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของพฤติกรรมอาชญากรนะครับอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มคนเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ยังมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะครับวันนี้จะชวนอาจารย์คุยเรื่องกลิ่น
ครับ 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 อ๋อ
ครับ
กลิ่น
เรื่องกลิ่นเราเจอกันบ่อยนะอาจารย์บางทีเราเข้าไปในสปาเราก็เรื่องของกลิ่นหรือบางทีเข้าไปในมุมมืดของซอยที่มีเขียนว่าห้ามปัสสาวะอันนั้นก็เรื่องของกลิ่น
ครับ โอ้ <laughs> โอ้
กลิ่นมีทั้งหลายอย่างเลยนะครับ
จริงจริงๆเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามักจะมองข้ามกันไปนะครับแต่ผมได้ยินมาว่าอาจารย์ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นด้วยใช่ไหมครับ
เรา ศึกษากันมาพอสมควรครับเพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการที่เราจะสามารถเปลี่ยนหรือกระตุ้นการทำงานของสมองได้
อ๋อ
ครับ อย่างผมยกตัวอย่างนะครับอาจารย์กลิ่นบางอย่างเนี่ยเวลาที่อาจารย์ได้ได้รับเข้าไปเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว
อ๋อครับ
นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแต่บางกลิ่นเองเราได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกเหมือนก็อยากจะนอน
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมี
เคลิ้ม
วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันของกลิ่นแต่ละอย่างครับ
อ่างั้นแสดงว่าเอ่อกลิ่นเนี่ยเวลาเราได้กลิ่นแล้วมันสามารถย้อนพาความทรงจำเราไปที่ที่เราได้กลิ่นครั้งแรกอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
เพลงหลายๆอย่างอาจารย์นะครับได้กลิ่นทำให้คิดถึงเรื่องเก่าๆมัน flashback กลับมาต้องเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ถ้าเราดูในเชิงของโครงสร้างสมองที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นเนี่ยนะครับมันอยู่ในสมองที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งของความจำ
ครับ ครับ
และก็อารมณ์ และการเอากลิ่นเข้ากับสมองเนี่ยมันวิธีที่เข้าที่เร็วมากครับอาจารย์นะครับเพราะว่ามันพอไหลเข้าในจมูกปุ๊บมันไปจับกับตัวรับแล้วมันเข้าสมองเลย
อืม อ๋อ
ถ้าวิธีอื่นเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรกว่ามันจะเข้าเส้นเลือดนะครับกว่ามันจะผ่านตัวโครงสร้างในการเข้าสู่สมองใช้เวลาเยอะกลิ่นเนี่ยเข้าสู่สมองเร็วนะครับและสมองส่วนที่มันเข้าไปเจอก่อนคือสมองที่ทำหน้าที่เรื่องของอารมณ์ความจำเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับอาจารย์ได้กลิ่นนี้เราคิดถึงความรักสมัยก่อน
อืม โอ
ห้รือว่าได้กลิ่นนี้เราคิดถึงตอนที่ไปอยู่ตรงห้องน้ำที่เขาไม่ทำความสะอาด
ย
มันก็จะ
<laughs> ครับ
ดึงความจำกลับมาได้เพราะระบบมันเชื่อมโยงกันอยู่ครับอาจารย์
อืมบางทีเราอาจจะได้กลิ่นนี้แล้วนึกถึงเธอแต่นึกถึงแบบไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ประมาณ ใช่แล้วครับ
<laughs> ครับแล้วทีเนี้ยกลิ่นหอมกลิ่นอโรมากลิ่นเทียนกลิ่นดอกไม้เนี่ยมันช่วยลดอาการหรือว่าลดความเสี่ยงอะไรต่อโรคซึมเศร้าได้ไหมครับ
โอ้อันนี้อันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดกลิ่นเนี่ยสามารถปรับอารมณ์ได้ น่าสนใจว่าจะมารักษาซึมเศร้าได้ไหม แต่อย่างที่เคยเรียนอาจารย์ใน episode ก่อนๆว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรค
อือฮึ
พอมันเป็นโรคปุ๊บเนี่ยมันแปลว่ามันต้องมีการรักษา เพราะฉะนั้นกลิ่นเปลี่ยนอารมณ์ได้ไหมกลิ่นเปลี่ยนอารมณ์ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่อารมณ์ในเชิงลบนั้นเนี่ยกลายเป็นโรคไปแล้ว
อืม ครับ
ต้องมีการรักษามากกว่านั้น แต่แน่นอนครับกลิ่นอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เอามาช่วยทำให้อาการของโรคดีขึ้นได้ เป็นการรักษาเสริมนะครับ ซึ่งมีโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ เอาเรื่องของกลิ่นเนี่ยมาช่วยบำบัดคนไข้ทางจิตเวชเหมือนกันนะครับเช่นมีการปล่อยกลิ่นเข้าไปในช่วงเวลาของการนอนทำให้คนไข้หลับได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ อ๋ อ
ก็เป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะใช้ได้ในอนาคตในลักษณะของการรักษาเสริมสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ
อืม
แต่ในคนทั่วๆไปครับกลิ่นทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ แต่ต้องเป็นกลิ่นที่เราชอบ
อ่าครับ
อ่าถ้าเกิดกลิ่นนั้นเราไม่ชอบเราดมก็คงไม่อารมณ์ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องดูก่อนว่าชอบกลิ่นแบบไหนนะครับแล้วค่อยใช้กลิ่นนั้นในการบำบัดอารมณ์ครับอาจารย์
อืม อ๋อโอเคผมเนี่ยเคยได้ยินมาบ้างอ่าการบำบัดด้วยกลิ่นแต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดที่ที่อาจารย์วรสิทธิ์กล่าวมาเนี่ยผมเคยได้ยินแต่การบำบัดด้วยเสียงครับซาวโบ เวลานอนบำบัดแล้วเขาก็จะตีระฆังอะไรให้รู้สึกบำบัดกลิ่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บำบัดได้มันเป็นความรู้ใหม่ของผม
ครับได้ครับเพราะว่าระบบประสาทรับความรู้สึกนะครับมันมีหลายอันนะครับเรื่องของการได้ยินเสียงการมองเห็นนะครับและเรื่องของกลิ่นนะครับเรื่องของการรับรสนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการนอนเนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องของการนอนเนี่ยตอนนอนเราปิดตาเนาะมันก็ไม่เห็นนะครับส่วนเรื่องของรสรับรสเราก็ไม่มีใครเอาเอาน้ำตาลไปแตะลิ้นตอนนอนฮะมันก็เลยมีเรื่องของเสียง
ครับ ครับ อือฮึ อ่า
และก็เรื่องของกลิ่นครับอาจารย์เราพบอย่างนี้อาจารย์มันมีการทดลองหนึ่งทำน่ารักมากเลยนะครับเขาให้กลัวคู่เข้าร่วมการทดลองเนี่ยนอนอยู่ในห้อง
อืม ครับ
นะครับแล้วเขาปล่อยกลิ่นเข้าไปนะครับมีกลิ่นหอมๆนะครับกับกลิ่นแก๊สไข่เน่า
โอ้
ครับนะครับแล้ววัดว่าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยเขาเรทความฝันของเขาว่าเป็นฝันดีหรือฝันร้าย
<laughs> ครับ
นะครับกลุ่มที่ได้กลิ่นหอมเข้าไปครับเรทว่าเขาฝันดีครับแต่กลุ่มที่ได้แก๊สไข่เน่าเขาเรทว่าเขาฝันร้าย
อืม อ๋อ
ก็แสดงว่ากลิ่นเนี่ยมันไปมีผลกับพฤติกรรมการนอนหลับและเรื่องของความฝันนะครับในสภาวะบางอย่างสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็พบว่ากลิ่นบางอย่างเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มความสามารถในความจำเพราะความจำมนุษย์เนี่ยสร้างตอนตอนที่เราหลับ
อืม อือฮึ
นะครับถ้าเราให้มีการสัมผัสกลิ่นบางอย่างที่เขาได้ได้รับมาตอนที่เขากำลังเรียนรู้เนี่ยนะครับแล้วให้ซ้ำอีกทีตอนนอนเนี่ยสามารถทำให้เขาจำได้ดีขึ้นนะอาจารย์
อืมอุ้ยน่าสนใจมากเลยทีเนี้ยผมเคยได้ยินเรื่องเอ่องานวิจัยของคนคนหนึ่งครับผู้หญิงคนเนี้ยมีความสามารถในการดมกลิ่นโรคพาร์กินสัน อ่าคือเขาได้กลิ่น สามีเขาเนี่ยเป็นกลิ่นเหม็นผิดปกติที่ไม่สามารถเอากลิ่นอะไรมามากลบได้ สุดท้ายแล้วผ่านมาหลายปี พบว่าสามีของเขาเป็นโรคพาร์กินสัน แล้วพอเขาพาสามีเขาไปรักษาในในแผนกที่เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันเนี่ยเขาก็ได้กลิ่นเดียวกันเนี้ยจากคนไข้คนอื่นด้วย แล้วเขาก็ไปบอกหมอครับ หมอก็เลยสนใจนำผู้หญิงคนนี้มาวิจัยเลย เรื่องการรับรู้กลิ่นกับโรคพาร์กินสัน คุณหมอช่วยขยายความได้ไหมครับ
ครับอันนี้คงเป็นกรณีเฉพาะจริงๆครับเพราะว่าปกติแล้วผมเดินผ่านแผนกอายุรกรรมผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กลิ่นคนไข้โรคพาร์กินสันนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับบางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษต้องเรียนอย่างนี้ครับอาการของพาร์กินสันเองเนี่ยตอนที่เรามีอาการเรื่องของการเคลื่อนไหวผิดปกติแล้วเนี่ยมันคือช่วงหลังแล้วครับจริงๆแล้วมันมีอาการนำมาก่อนหน้านั้นหลายๆอย่างแต่อาการเคลื่อนไหวยังไม่ค่อยเด่นเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับว่าเขาสามารถที่จะเจอความผิดปกติบางอย่างซึ่งนำเสนอมาด้วยลักษณะของกลิ่นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้แต่อันนี้คงเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลแต่ต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ครับโรคที่คนไข้มีกลิ่นเฉพาะมีนะฮะอาจารย์
อืม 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 อืม
นะครับมักจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเด็กๆเล็กๆครับที่กลุ่มนี้เนี่ยจะมีกระบวนการเผาผลาญพลังงานของร่างกายที่ผิดปกติไปและทำให้เกิดกลิ่นบางอย่างเฉพาะตัว
ครับ อืม
นะครับมันมีโรคโรคหนึ่งครับชื่อน่ากินมากเลยครับชื่อว่า Maple Syrup Urine Disease
อ่าฮะ
Urine นี่แปลว่าปัสสาวะ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยฉี่ออกมาแล้วกลิ่นเหมือนกับ maple syrup
โอ้โหกลิ่นหอมน่าทานเลยนะ
<laughs> ครับแต่มันคือปัสสาวะครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> ครับคือเราพบว่ามันเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยมีกระบวนการในการกำจัดสารต่างๆผิดปกติไปจากการกลายพันธุ์ของยีนเลยทำให้ปัสสาวะมีกลิ่นเฉพาะมันแปลว่าบางคนที่มีกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของโรคพวกนี้ได้เหมือนกันครับแต่เรื่องของการที่เขารับรู้กลิ่นของพาร์กินสันได้ผมมองว่าอาจจะเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลที่เขาอาจจะมีกระบวนการในการรับกลิ่นที่ดีกว่าคนทั่วๆไปครับอาจารย์
อืม โอ้ ครับ อืม โอ้น่าสนใจมากเลยครับ และอย่างเงี้ยกลิ่นเนี่ยการได้รับกลิ่นเนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นสมองของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้ไหมครับ
โอ้ครับอันนี้อันนี้น่าสนใจนะครับอาจารย์อารมณ์เหมือนกับเรื่องที่อาจารย์ถามผมเมื่อกี้เรื่องเรื่องซึมเศร้ามันช่วยได้ไหมก็ต้องเรียนอย่างนี้ฮะอาจารย์โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นระยะท้ายๆของกระบวนการของสมองที่มันเกิดขึ้นเราเรียกว่าเป็นความเสื่อมก่อนวัย
ครับ
นะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้มันค่อยๆเกิดมาซึ่งตอนแรกอาการอาจจะไม่ค่อยชัดแต่เมื่อไรก็ตามที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์ละคือความจำมีปัญหาละ
อือฮึ
นะครับมันเป็นระยะที่เรียกว่าไปพอสมควรละเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับมาเป็นปกติเลยน่าจะไม่ได้แต่กลิ่นบางอย่างครับอย่างที่บอกนะครับระบบของกลิ่นใกล้กับระบบความจำและอารมณ์ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่ากลิ่นบางอย่างที่เขาคุ้นเคยนะครับมันอาจจะดึงความจำเก่าๆของเขากลับมาได้ในเมืองไทยเรามีกลิ่นหลายๆอย่างที่เป็นลักษณะกลิ่นเฉพาะนะครับและโดยเฉพาะคนบาง
อืม อือฮึ อ๋อ
generation อาจจะเคยได้กลิ่นนั้นเช่นกลิ่นของตัวสบู่สีเขียวๆ
อ๋อ
อ๋อเราเรารู้จักกลิ่นนี้เป็นอย่างดีแต่ฝรั่งไม่รู้จัก
อ๋
นะครับบางทีได้กลิ่นแบบนี้ดึงภาพความจำในอดีตกลับมาเป็นไปได้นะครับคิดถึงสมัยที่ยังอาบน้ำอยู่ที่บ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ยคนไข้บางคนอาจจะดึงมาได้หรือบางคนชอบกินกาแฟ
อ อืม
ได้กลิ่นกาแฟอาจจะทำให้ได้อ๋อดึงความรู้สึกเก่าๆที่เคยกินกาแฟบนที่ทำงานอะไรนี้มีความเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดถึงขนาดว่าทำให้โรคหายนี่คงไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับสมองเองได้รับการกระทบกระเทือนมาพอสมควรจากตัวโรคแล้วครับ
อืม อ๋อ อืม เหมือนเหมือนได้กลิ่นแล้วทำให้เรานึกถึงความทรงจำที่เฉพาะเจาะจงที่เรามีร่วมกันในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งอย่างเช่นคนไทยก็จะมีกลิ่นพวกอะไรอะกลิ่นมะลิอะไรเงี้ยในช่วงสงกรานต์กลิ่นปะแป้งช่วง
ใช่เลยครับอาจารย์
เหมือนเวลาฝนตกได้กลิ่นดินอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้สามารถดึงความรู้สึกเก่าๆได้เพราะระบบความจำของมนุษย์เองเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะของการที่เราเก็บความจำแต่ละอันเป็นเรื่องๆที่จริงมันเชื่อมโยงกันหมด
กลิ่น อืม ครับ
บางทีเราไปนึกถึงตรงนั้นแล้วเราลิงก์ความจำหาตรงนี้ได้เหมือนกับที่เราเห็นหน้าคนแล้วเราบอกว่าเอ๊ะทำไมคุ้นๆนะแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มอ่ะชื่อนี้โรงเรียนนี้ใช่ไหมแล้วก็มาถึงชื่อจริงๆของเขาได้บางทีได้ถึงชื่อบิดาได้ด้วยในบางโรงเรียนนะที่เขาชอบ
อ่า อืม อ๋อ ในบางโรงเรียนที่เรียกชื่อบิดาเป็นเป็นชื่อของเพื่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางทีเชื่อมกันต่อได้ขนาดนี้บางคนนึกถึงชื่อบิดาได้ก่อนชื่อตัวเอง
<laughs> แล้วแล้วทีเนี้ยเรื่องกลิ่นเนี่ยสามารถเชื่อมโยงหรือว่าทำให้เพิ่มสมาธิหรือว่า productivity ได้ไหมครับ
อันนี้น่าสนใจครับอาจารย์เพราะว่ามันมีรายงานการวิจัยบอกว่าในคนปกตินะฮะต้องเป็นคนปกติเนี่ยสามารถช่วยได้จริงๆครับจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ดมแล้วตื่นตัวนะครับที่ศึกษามากอย่างพวกน้ำมันกุหลาบหรือพวกโรสแมรี่พวกนี้เนี่ยสามารถกระตุ้นเรื่องของศักยภาพในการทำงานในเวลานั้นได้ครับอาจารย์
อืม อ๋อ โอ้โอเคน่าสนใจมากเลยครับ
อาจารย์ถามผมมาเยอะแล้วผมถามอาจารย์บ้างดีกว่าอาจารย์ชอบกลิ่นอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่เหมือนกับได้กลิ่นอันนี้แล้วทำอาจารย์รู้สึกผ่อนคลายหรือว่าสามารถช่วยประสิทธิภาพในการทำงานบ้างครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟแต่เทียนหอมที่ผมใช้ในห้องทำงานกับห้องนอนคือเทียนหอมกลิ่นกาแฟครับ
โอ้ครับ
เพราะผมรู้สึกว่ากาแฟมันหอมอะแต่ว่าเราเราไม่ดื่มมันเราก็เลยอยากได้เซนส์มันในในรูปแบบอื่น ดมไปนอนไปดมได้กลิ่นไปแล้วก็ทำงานไปครับ
โอ้น่าสนใจนะครับเพราะว่ากลิ่นจากธรรมชาติเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันช่วยนะครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอย่างบางคนบอกว่าขอเป็นกลิ่นดินนะฮะหลังจากที่ฝนตกนะครับหรือบางคนบอกว่าไปทะเลมันจะมีกลิ่นเฉพาะออกเข้มๆหน่อย <laughs> อะไรแบบนี้
อ่าใช่ โอเชียนอ่าเค็มๆนิดนึง
อ่าใช่แล้วครับประสานกับมีเสียงด้วยเนี่ยกระตุ้นของสมองได้นะครับอาจารย์ชอบกลิ่นแบบไหนนะครับพวกนี้ นอกจากกาแฟ
กลิ่น คือผมเลี้ยงแมวเนาะ
อืม
ผมมีทรายแมวอะครับทรายแมวเขาจะมีกลิ่นให้เลือก
อ๋อ ครับ
มีกลิ่นแบบมะพร้าวมีกลิ่นแป้งเด็กผมซื้อประจำคือกลิ่นป๊อปคอร์นครับ แมวงงเลยครับ
อืม
ว่า ฉันเป็นคนใช้แล้วทำไมเธอเลือกกลิ่นป๊อปคอร์นซึ่งกลิ่นป๊อปคอร์นไม่เกี่ยวอะไรกับกับความสะอาดหรืออะไรแต่ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเลือกครับแต่ได้กินแล้วรู้สึกว่าแมวเราน่าจะชอบด้วย
อืม
ไม่มีเหตุผลเลยครับกลิ่น
ครับจริงๆเรื่องกลิ่นเองเนี่ยมันจะมีลักษณะของความแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันอย่างผมทำวิจัยเรื่องกลิ่นเนี่ยนะครับอันนึงเลยที่เป็นข้อว่าเราจะคัดคนเข้าโครงการคือชอบกลิ่นนั้น เพราะถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราไม่ชอบปุ๊บเราจะมองกลิ่นนั้นเป็นในเชิงลบ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะครับของการเอากลิ่นไปใช้คือการที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แล้วค่อยไปดูว่ากลิ่นนั้นเองเนี่ยมีผลอย่างไรเป็นพิษกระตุ้นหรือยับยั้งนะครับก็วันนี้อาจารย์มาแชร์มุมมองต่างๆที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ติมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการที่อาจารย์มาเป็นแขกรับเชิญของเรานี้รอบที่สามแล้วนะครับอาจารย์
อืม <laughs> ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับอาจารย์วรสิทธิ์ครับ